สวัสดีตอนแลงๆ นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ปล่อยงัวมาเลี้ยงเด้อจ้า ปล่อยวัวออกมาเลี้ยงอยู่ริมห้วยริมหนองริมคลองเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศบ้านนอกก็สิประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง พาเพื่อนๆ พี่ๆ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ป่าไม้ที่เราเห็นสิเป็นป่าไม้เอ็นอาเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นเอิ้นว่าต้นเอ็นอา แต่ว่าแต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดอาจสิเอิ้นบ่คือกันเนาะ บรรยากาศข้างคลองก็สิสดชื่นประมาณนี้แหละจ้า สดชื่นประมาณนี้แหละเนาะ บรรยากาศบ้านนอก บ้านแม่นัน อยู่อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองนะคะ เบิ่งไฮ่เบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาเลยนะคะ น้ำใสอีหลีพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอก โอ้ย สดชื่นคัก สดชื่นอีหลีพี่น้อง คนในเมืองอ่ะ คิดว่าคงจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศบ้านนอกแบบบ้านแม่นันเนาะ บรรยากาศที่ไม่มีมลพิษเนาะจ้ะ ข้างคลอง ข้างห้วย ข้างหนองเนาะ พาน้องวัวมากินหญ้าเนาะจ้ะ มาสองคนกับพ่อบ้าน แต่ว่าสิลัดงัวอยู่คนละฝั่งเนาะ เพราะว่าแม่นันอาจสิย่างบ่ทันงัวบางเทื่อ ก็เลยต้องช่วยกัน ตอนนี้เขาก็เล็มหญ้าอยู่ข้างคลองเนาะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละ กอไผ่นั่นก็สิเป็นกอไผ่ตงเด้อจ้าที่เราเห็น ถัดกันไปก็จะเป็นต้นมะเดื่อป่า ต้นมะเดื่อป่าก็เป็นลูกอยู่หมดปีพี่น้อง สุกอยู่ทั้งปี ร่วงลงมาก็เป็นอาหารของนกหนู กระรอกกระแต สัตว์มีทุกประเภทเนาะจ้ะในป่าเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ งัวมันก็เพิ่งปล่อยออกมานอกคอก มันก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใดเนาะ ยังไม่นิ่ง ยังไม่หยุดอยู่กับที่เนาะจ้ะ ก็สิเพ่นพ่านแหน่ จะมีเสียงนก เสียงอิหยังฮ้อง สัตว์ต่างๆ ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ มีสัตว์ทุกประเภทเนาะจ้ะ ฟังเด้อพี่น้อง ฟังเสียงนกเนาะ หน้าร้อนๆ นี่ ลงคลองอาบน้ำตามๆ แล้วพี่น้องนี่ ข้างล่างมองเห็นน่ะ มันสิเป็นคล้ายๆ เทาเด้อพี่น้อง คล้ายๆ สาหร่ายเนาะ มันบ่แม่นเทากินได้เด้อจ้ะเด้อ มันไม่ใช่เทาที่กินได้เนาะ มันเป็นขี้ไคลน้ำพี่น้อง มาเด้อ ใครจะมาชมบรรยากาศบ้านนอกกับแม่นันเนาะ ที่ของแม่นันก็จะติดริมคลองห้วยหนองสิแหละพี่น้อง อันนั้นร่องรอยของน้ำเซาะนะ น้ำเซาะตลิ่งเนาะ เวลาหน้าฝนน้ำก็สิเต็มตลิ่ง ก็สิเซาะกินเข้ามาปีละเล็กปีละน้อย ก็สิเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ตง ปลูกไว้กินหน่อเนาะจ้ะ ไม้ไผ่ตงนี่ก็สามารถเอาไปทำบ้านเรือนก็ได้นะคะ คอกวัวเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ปล่อยออกมาเลี้ยงเนาะจ้ะ ปล่อยออกจากคอกว่าหั่นละ มื้อนี้แม่นันก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย